เกิดวันที่อะไหรครับ 26 มีนาพศครับ 2517 ครับ หาครับพี่สักครู่ครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดูใช่ไหมเอาพี่เดินเข้ามา เดินสุดเดินกลับด้วยพี่ขอบคุณครับ เดินกลับเลยครับ
วันที่27 มีนา
เห็นท้องไหม ถ้าเจ้าเรือนจุติคืออะไรครับ
ไฟ
ไฟครับปิตะเพราะฉะนั้นปิตะต้องอยู่ในหัวพี่ตลอดนะ เพราะมันเป็นตัวตนเขา ถ้าเจ้าเรือนปัจจุบันครับ เสมหะ ปิตะ วา ดูให้ดีครับพี่ช่วยลุก น้องช่วยลุก
เพิ่งคลอด
ที่ท้องพึ่งคลอดกับท้องไม่เหมือนกันนะ เอานั่งครับ ปีตาวตาเสมหะ
อืม
อายุ37
37 7 ปิตวาตา
หน้าเป็นฝ้า
ปิตวาตา
คลอดได้กี่เดือนแล้วคะ 4 เดือน
ไหนตัวเล็กครับตัวเล็ก
แต่เขา ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มเนี่ยดูดิ หัวทุยด้วย มันยิ้มเก่ง ยิ้มเก่ง เยอะเยอะเยอะ ดูยิ้ม เยอะเยอะเยอะ
ปิตาวตาเสมหะครับ
ปิตวาตะ
เสมหะ หาตัวเดียวก่อนเสมหะ เสมหะ เสมหะถูกต้องครับเสมหะหาตัวต่อครับเสมหะ จากไหน มี5ตัวครับ
ภายใน
คู่ทับเสมหะถูกไหมถามได้เอาอย่านอกประเด็นนะในประเด็นของคู่ทับเสมหะเท่านั้น ตามครับ
ขอโทษนะคะ ประจำเดือนมาปกติหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ
สีของประจำเดือน สีสดไหมคะ หรือว่าดำสีสวยไหมคะ
ติปกติค่ะ ค่ะ
เป็นน้ำหรือว่าเป็นก้อนคะ
มีทั้งสองอย่าง
คะ
มีทั้งสองอย่าง
เป็นทั้งก้อนด้วย
ตอนไม่ท้องก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ท้องก็เป็น
ขับถ่ายมีทั้งก้อนๆบ้างแล้วก็เป็นน้ำ ขับถ่ายนะคะ ปกติ ไม่ท้องผูก ไม่ท้องผูก
มีเลือด
ตกขาว
คนไข้มีภาวะตกขาวครับ
มีตกขาวนะ
ประจำเดือนมาครั้งหนึ่งนี่กี่วันคะ
5 วัน
5 วัน
ค่ะ
ที่มามากที่สุดนี่มากี่วันคะ
3 วัน
3 วัน
ก่อนอยู่ไฟไหมนะหลังคลอด ไฟแบบโบราณ
ก่อนมีประจำเดือนนี่ปวดมากปวดท้องมาก ไม่ปวด นิดหน่อย
เมื่อกี้นัดจะไปที่ระบบไหนของเสมหะ ก็พูดอยู่ พูดเสมหะในที่นี้เนี่ย ก็สรุปไปแล้วจบมดลูก มดลูกเป็นไงมีตกขาวแสดงมีอาการติดเชื้อไหม ติดเชื้อมีเศษค้างเก่าจากการคลอดบุตรอยู่ไหม มีเพราะฉะนั้นหน้าที่ของหมอคือรู้
เลือดไหลเลือด
น้ำขาว
ล้างระบบสืบพันธุ์เพื่อเตรียมตั้งครรภ์ต่อไป นั่นคือหน้าที่ของหมอ ล้างน้ำคาวปลา เสมหะถูกต้องคู่กับเสมหะถูกต้องการที่คนไข้นั้นจะแข็งแรงขึ้นได้ในอนาคต หน้าที่ของหมอคือ ให้พร้อมตั้งครรภ์ถัดไป ส่วนคนไข้จะตั้งไม่ตั้งสุดแล้วแต่ไม่ใช่หน้าที่ของหมอ เพราะหน้าที่ของหมอก็คือว่าเรารู้ว่าถ้าเผื่อว่าระบบภายในนั้นสะอาดสะอ้าน ระบบภายในนั้นเป็นปกติ คนไข้จะแข็งแรงได้ไว และอาการข้างเคียงอื่นเช่นปัสสาวะบ่อยหรือปัสสาวะขัดของคนไข้จะไม่มีเพราะมดลูกมันก็จะไม่ไปดันระบบทางเดินปัสสาวะ ถ้ามันอักเสบ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของหมอมันจบแค่นั้น ทำให้มดลูก สะอาดสะอ้านเพื่อพร้อมตั้งครรภ์ เอาต่อพี่ ยังไม่จบ ผู้การพี่
บำรุงโลหิต
ยังหาอาการหรือโรคต่อพี่ยังไม่หมดเลยพี่หาแค่คูดนะ บอกอาการนะครับเอาที่เป็นเสมหะนะครับอย่าบอกว่า เอาที่เป็นเสมหะนะครับ เอาที่เป็นเสมหะครับ พี่ต้องถามในประเด็นของเสมหะเพราะพี่บอกวินิจฉัยแล้วว่าคนไข้เป็นเสมหะอย่านอกประเด็นเป็นวาตะหรือปิตตะ
เป็นโรคเลือดโลหิตจาง
คนที่ทำอย่างนั้นคนไข้เขาไม่รู้หรอกเขาไม่ใช่หมอ ใช่ไหม เขาจะไปรู้ได้ไงเขารู้โลหิตจาง
หน้าอ๋อ เป็นลมมีหน้ามืดหน้ามืดเป็นลม
ระคายคอไหมครับ เสมหะเยอะไหมครับ ไม่มีเลย
ต่อเสร็จแล้วพูดเสร็จแล้วมันขึ้นมาเป็นอะไร อุระคนไข้อาจจะมีอาการหายใจขัดหายใจไม่สะดวกเป็นไหมครับ ไม่จะยากเลยพี่ ก็ท้องขึ้นมามันก็อกขึ้นไปก็คอ ถามว่ามีเสมหะในคอได้ไหม ถามอย่างนี้ถูกไหม
ผิดครับ
ผิดเคยเป็นภูมิแพ้ไหมครับ
ไม่
เวลาอากาศมานี่ ไม่สบายบ่อยไม่สบายเก่ง
ไม่
นะ
นานๆเป็นที
นานๆเป็นทีสอไม่เป็นพี่
เช้าเช้าเช้าเวลาอากาศเย็นๆจะมีน้ำมูก ไหลไหมคะหรือว่าหนาวไหม
หนาวแต่ไม่มีน้ำมูก
ก็เป็นไปได้
น้ำนมนี่ไหล
ยังอยู่ในเสมหะเอาได้น้ำนม
น้ำนมนี่ออกดี แล้วก็อาหาร
เยอะไหม เยอะแสดงว่าเป็น น้ำนมเยอะนะ คือนมแกใหญ่อะน้ำนมเยอะลักษณะมันดูรู้ใช่ไหมแต่ตอนนี้นะว่าพอน้ำนมเยอะเนี่ยอะไรมันไปผลักน้ำนมมาได้อะ
ลม
ใช่ เขาเป็นลมบ่อย
เป็นลม
แต่ตัวเขาพี่วินิจฉัยแปลว่าเป็นเสมหะถูกไหม แล้วไอ้ตัวเสมหะพี่ก็หาเจอแล้วว่าเป็นคู่กับอุระใช่ไหมหาตัวต่อพี่เสมหะไปทำให้
วาง
วาตะ
วาตะ
ถามเลยครับบางทีปวดหัวมึนหัวบางทีเวียนหัวไหมบางที จุกหน้าอกเสียดหน้าอกถูกไหม เป็นหมดครบครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดจะรักษาคนไข้รายนี้ สมุฏฐานได้แล้วเสมหะวาตะ
วาตะ
งงไหมพี่งงครับงงใช่ไหมอ่ะโอเค เสมหะเราได้แล้วที่คู่กับเสมหะกับอุระเสมหะ พอเราได้ตัวเสมหะแล้วใช่ไหมเสมหะถ้าเบื่อมันเป็นที่อุระมันเกี่ยวกับอะไร ระบบอะไร ระบบทางเดินหายใจมันเป็นลม ถ้าเบื่อมีปัญหาที่มดลูก ที่คู่กับเสมหะเนี่ย มันเป็นลมไหม อะไรไปตามฤดู ลม เพราะฉะนั้นลมต้องเกี่ยวกับตรงนี้ไหม เกี่ยวเพราะถ้าเกิดตรงนี้มันชิบหายลมจะชิบหายด้วยไหม แต่ลมเป็นตัวตามไม่ใช่ตัวหลักอีกแล้ว เคลียร์ไหม
คือแล้วพูดแล้วเสมหะมันขึ้นมาอกได้ไง
พูดแต่เสมหะ
เรื่องความแน่น
ระบบ มันเนื่องกัน คือตรงนี้ถ้าเกิดมันจะหายมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ขึ้นไป
คล้ายตาม
ใช่แต่เราต้องไปพอมันเป็นตรงนี้ปั๊บโอกาสที่จะเป็นตรงนี้ มันอยู่ไหนระบบมันเนื่องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้ตรงนี้ปั๊บเราจะวินิจฉัยตรงนี้ต่อ และพอเขาอย่างที่นัดเขาวินิจฉัยตรงนี้ต่อคนไข้บอก แสดงว่ามันมี พอตรงนี้มันจะแน่นหน้าอกไหม ถ้าเกิดมันหายใจขัดมันจะแน่นหน้าอกไหมแน่นหน้าอกเป็นลมไหม เป็นพอแน่นหน้าอกปั๊บจะเสียหัวใจไหมเสียคนไข้เป็น แล้วเสร็จแล้วมันจะขึ้นไปคอบาไหล่ขึ้นหัวไหม มีโอกาสหน้ามืดตาลายเป็นลมก็เป็น เข้าใจ
ถ้าเป็นอุระเสมหะ ก็เป็นตรงนี้
เฉพาะรายนี้นะ
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นทั้งคนทั้ง
ไม่ใช่ว่าคนไข้เป็นอุระเสมหะแล้วเราจะต้องว่ามันจะลาม
ไม่
ไปบนไหม
ต้องดูที่คนไข้ดูดิ เห็นไหล่ไหมพี่ มันลาดไหม
ตึงคอบ่าไหล่ไหมคะตึงคอบ่าไหล่ไหมคะ
เป็น หมดเลย พี่งงไหมพี่ พี่ไม่งง
คือต้องฟังแล้วเราจะเข้าใจแต่ว่า ถ้าก่อนไม่ถึงนะ
ยังต่อไม่ติด
เออ
แต่ผมแนะนำพี่ที่บ้านพี่ไปร้านขายยาใช่ไหมเนี่ยที่นี้ผมตั้งใจผมทำกันบ้านมาแล้วพี่เปิดตั้งโต๊ะวินิจฉัยเลยพี่ ที่ร้านขายยาพี่อ่ะ สรุป คนไข้รายนี้รู้ เสมหะหรือรู้วาตะรู้อะไร รู้วาตะ รู้เสมหะพี่ ล้อม รักษา เสมหะ รู้เสมหะล้อมวาตะรักษาเสมหะ รู้เสมหะจะรู้อะไร
เอาขา
รู้ฤดูขาวจบเลยครับพี่เดี๋ยวต้องวางยารู้ฤดูขาวรู้อะไรพี่
เลือดที่ตก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเขาไปถามเอา
น้ำขาวปลา
ล้างน้ำขาวปลา อะไรอีกพี่ รู้น้ำขาวปลารู้ฤดูขาว รู้อะไรอีกพี่
ก็ลืมแล้ว
พี่มดลูกมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ในท้องลุดาน รู้อะไรที่ ท้องที่ท้องรู้อะไรอีก รู้ไปแล้วรู้อะไรที่
ลมกองหยาบ
รู้ลมกองหยาบ จบ ล้อมอะไรพี่
ลมตี
ล้อมวาตะล้อมลมกอง
ละเอียด
กอง ละเอียดถูกแล้วอะไรในกองละเอียด
ใจวาตะ
หัวใจ
ตีขึ้นเบื้องสูง
ล้อมลมตีขึ้นเบื้องสูง อ้าวคุณหมอสั่งนวดนวดตรงไหน มดลูกครับโกยขึ้น สั่งเลยครับโกยมดลูก ไม่ให้มันคล้อยลง มีอะไรอีกไหมครับ
ลมเสียดแทงหัวใจด้วยไหมครับ
ลมเสียดแทงหัวใจด้วยก็อยู่ในรายละเอียดรักษาที่เสมหะคือไปรักษาระบบ โลหิตถูกต้อง จบแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชิญคนต่อไปครับ